สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบกระจายเสียงผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะครับ อันดับแรกนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ โดยกดที่ปุ่ม power นะครับ แล้วก็สังเกตที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้จะขึ้นคำว่า booting อยู่นะครับ รอนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะเริ่มทำการประมวลผลนะครับ ให้สังเกตที่หน้าจอนะครับ ตรงช่องสัญญาณ GSM นะครับ LAN Wi-Fi นะครับ ถ้าเราได้ตั้งค่าไว้แล้วมันจะ Connect นะครับ มันจะขึ้นคำว่าโอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ใส่ตัวซิมนะครับของ 3G ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ นะครับ พร้อมนะครับ GSM Connect แล้วนะครับ ตัว LAN กับ Wi-Fi เนื่องจากว่าเราไม่ได้เซตค่าไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นคำว่า Standby นะครับ หมายความว่าพร้อมใช้งานนะครับ ผมทำการทดสอบโดยใช้ เปิดเพลงจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเปิดเพลงไว้แล้วนะครับ สังเกตได้จากว่ามีสัญญาณเสียงนะครับ เข้ามาช่องซ้ายขวานะครับ กระพริบกระพริบอยู่นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ สมมติมีการกระจายเสียงนะครับ เราจะประกาศหรือจะเปิดเพลงนะครับ ก็สามารถกด on air ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด on air นะครับ จะมีอะไรชี้บ่งชี้ว่ามันได้ถูกทำงานแล้วส่งออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีระบบการแจ้งเตือนผ่าน LINE Group นะครับ มา ในระบบ LINE นะครับ ซึ่งเราสามารถเอา คนสมาชิกนะครับ เข้ามาอยู่ใน LINE Group นะครับ ก็จะได้รับทราบการแจ้งเตือนว่าขณะนี้มีการกระจายเสียงนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือกลุ่ม ที่ แจ้งเข้ามาแล้วนะครับ ว่าขณะนี้กดปุ่ม on แล้วนะครับ สามารถกดรับฟังได้เลยนะครับ ทดสอบนะครับ อันนี้คือที่เพลงที่เรากระจายเสียงออกไปนะครับ สามารถรับฟังผ่าน หน้าเว็บนะครับ หมายว่าเราอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือหรือใช้คอมพิวเตอร์ในการ รับฟัง การกระจายเสียงจากเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรง มือถือบ้างนะครับ ในส่วนของมือถือนะครับ นะครับ ระบบไลน์นะครับ เช่นกันนะครับ ระบบไลน์นะครับ เห็นไหมครับระบบไลน์ ก็มีการแจ้งเตือนมาตะกี้นะครับ ตอน 8 โมง 9 นาทีเนาะประมาณนั้น 8 นาทีนะครับ ก็สามารถรับฟังผ่านโทรศัพท์มือถือได้เช่นกันนะครับ ก็ขึ้น หน้าเว็บเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะ ก็สามารถรับฟังได้นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือเช่นกันนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือ เราสามารถ ฟังนะครับ การกระจายเสียงของ หน่วยงานนะครับ จากที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ หรือนอกโลกก็ได้นะครับ ขอให้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ ชุดลูกข่ายนะครับ ที่ติดตั้งตามเสาไฟฟ้าตามหอกระจายข่าวนะครับ ซึ่งจะไปต่อลำโพงอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมต่อจำลองไว้แล้วนะครับ ก็คือมีชุดลูกข่าย1ตัวนะครับ อันนี้อยู่ในโหมด standby นะครับ มีลำโพงนะครับ2ตัวนะครับ ต่ออยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้กำลังขยาย 100 วัตต์นะฮะ สามารถรองรับลำโพงได้ 2-4 ตัวนะครับ เป็นแบบ low impedance นะฮะ เป็นโอห์มนะครับ ถ้าเราจะต่อลำโพงที่เป็นลายโวลต์ต้องเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวดูการทำงานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่ม All Zone นะครับ เมื่อกดปุ่ม All Zone นะครับ จะมีการแจ้งเตือนเช่นกันนะครับ มาดูที่ไลน์นะครับโทษที เสียงไปแล้วนะครับ เสียงออกแล้วนะครับ เห็นในระบบไหมครับ มีกดปุ่มเปิดตัวลูกแล้วนะครับ มาดูตัวลูกครับ สังเกตว่าไฟตัวลูกจะติดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดวงนะครับ ก็คือดวงนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับเสียงที่ออกจากลำโพงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับระบบกระจายเสียงไร้สายทั่วไปนะครับ แต่ว่าของเรามันสัญญาณเสียงจะค่อนข้างชัดเจนกว่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตรวจสอบนะครับ การทำงานของชุดลูกข่ายได้จากที่ไหนก็ได้นะครับ ผ่านหน้าเว็บนะครับ เราจะเห็นสถานะมันนะครับ ว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานอุณหภูมิในตู้เท่าไหร่ร้อนไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ ทีนี้ผมลองปิดตัวลูกดูนะครับ กดปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูในการแจ้งเตือนนะครับ เห็นไหมครับ มี ขึ้นคำว่าสั่งปิดตัวลูกนะครับ พร้อมกับตัวลูกดับไปแล้วนะครับ ไฟสีเขียวหายไปนะครับ เสียงหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ ตะกี้ที่บอกว่าสามารถมาดู status ได้นะครับ เดี๋ยว เรา access นิดนึงนะครับ มาดูแต่อันนี้สำหรับแอดมินนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คือ นะครับเราสามารถดูสถานะของอุปกรณ์นะครับทั้งแม่ข่ายลูกข่ายนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือตัวเครื่องส่งชุดนี้นะครับ การจำลองปุ่มคล้ายๆกันนะครับมีคำสั่ง stream นะครับตอนนี้ stream อยู่นะครับ โซนปิดนะครับโซนก็คือปุ่ม all zone ตรงนี้นะครับตอนนี้ปิดอยู่นะครับเราสามารถสั่งตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือสั่งเปิดลูก ตอนนี้เราในระบบเนี่ยเรา regis ไว้12ตัวนะครับแต่ เราใช้งานจริงตอนนี้เราต่อไฟไว้ตัวเดียวอยู่นะครับก็คือตัวรับตัวที่3นะครับ ซึ่งตอนนี้ standby นะครับอยู่ในสภาพ standby นะครับแต่เสียงยังไม่ออกนะครับตัว stream เนื่องจากว่าตอนนี้สีแดงอยู่นะครับ ยังไม่ทำงานนะครับเรายังไม่ได้สั่งนะครับ ผมทดลองสั่งตรงนี้นะครับสั่ง on all zone นะครับสั่งโซนไปแล้วนะครับ โซนไปนะครับ มาดูตรงนี้กัน ตรงที่ขึ้น on นะครับ คือไม่จำเป็นต้องมากดนะครับแต่กี้ผมสั่งจากเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ ลูกข่ายทำงานแล้วนะครับ การแจ้งเตือนยังเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่มีการสั่งนะครับ เพราะฉะนั้น การแจ้งเตือนจะมีประโยชน์สำหรับเจ้าหน้าที่และก็ผู้ที่จะฟังนะครับ ก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าขณะนี้จะมีการแจ้งประกาศข่าวสารนะครับบางทีเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ติดตั้งลำโพงเนี่ยเขาก็สามารถรับฟังผ่านโทรศัพท์มือถือหรือ จะเดินออกไปฟังหน้าบ้านก็ได้ที่เป็นลูกข่ายออกอากาศนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำการปิดก่อนนะครับ ก็กลับมาที่เดิมนะครับ ปิดโซนนะครับ ปุ่มนี้จะมีผลกับตัวลูกข่ายทั้งหมดนะครับหมายว่าลูกข่ายทั้ง12ตัวเนี่ยสมมติมีการเปิดอยู่มันก็จะดับหมดนะครับเสียงนะครับ ดับไปแล้วนะครับเสียงไม่มีแล้วนะครับ ปุ่มหน้าเครื่องก็จะดับด้วยนะครับ นี้ ผมมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวที่ดูเอาไว้มอนิเตอร์สถานะ การทำงานของอุปกรณ์นะครับเราจะเห็นว่า ตอนนี้ เบอร์ตัวรับที่3นะครับอุณหภูมิ ในตู้อุณหภูมิอุปกรณ์นะครับมันจะมีบอกนะครับตอนนี้อุณหภูมิในตู้ก็29องศาประมาณนั้นนะครับ ตัวลูกข่าย ติดอยู่แต่ว่าเสียงไม่มีนะครับเพราะว่าเราปิดอยู่นะครับ นี่คร่าวๆก่อนนะครับ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะสั่งจากปุ่มลัดที่เราตั้งไว้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้เป็นโซนนะครับ หมายว่าอันนี้คือโซน1โซน2โซน3นะครับ สมมติตัวลูกที่3เนี่ยคืออยู่ในโซนที่3ผมทำการเปิดตัวลูกนะครับ โซนที่3นะครับ ซึ่งในโซนที่3เนี่ยจะมีตัวลูกกี่ตัวก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเดียวนะครับ อันนี้พอดีเราตั้งเข้าไปตัวเดียวนะครับ เราเปิดแล้วนะครับ สังเกตว่าปุ่มโซนตรงนี้จะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเป็นการสั่งเฉพาะโซนนะครับ แต่ว่าตัวลูกตัวนี้มันคือหมายเลข3อยู่ในโซนที่3นะครับ ก็เลยทำงานนะครับ ผมสั่งปิดนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ นะครับ เสียงดับไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์ในกรณี1โซนเนี่ยเราอาจจะมีตัวลูกหลายตัวนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างโซน ตอนนี้เราตั้งไว้โซน 13เนี่ย คือจริงๆมันไม่มีนะครับ หมายว่าเป็นปุ่มที่13เนี่ยเราจะเปิด1กับ159นะครับ ตัวลูกตัวที่1ตัวที่5ที่9เนี่ยเราก็กดทีเดียวมันก็จะปิดทั้ง3ตัวเปิดทั้ง3ตัวพร้อมกันนะฮะ กรณี ยกตัวอย่างว่าอย่างสมมติเป็นงานจากเทศบาลหรืออบต.ประกาศไปยังหมู่บ้านนะครับ สมมติว่าตัวลูก1ตัวเท่ากับ1หมู่สมมตินะฮะ เวลาเราจะประกาศสมมติเรามีข่าวสารจะประกาศที่หมู่1หมู่2นะครับ เราก็ตั้งโซน อาจจะกดอย่างเงี้ยกดหมายเลข1หมายเลข2เปิดอย่างเงี้ยครับ เสียงก็จะไปออกแค่2หมู่นะครับ หมู่อื่นจะไม่มีเสียงนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นการ apply นะครับ ครับผม ที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับ จะมีตำแหน่ง เราสามารถเอาตำแหน่งของ ตัวแม่ข่ายหรือลูกข่ายนะครับ ลงในแผนที่ได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมพอดีผมลงไว้ตัวเดียวอยู่นะครับ ก็คือชุดแม่ข่ายนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ คือบางทีจำไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นที่กว้าง บางทีเราก็ไม่รู้เบอร์1หมายเลข1อยู่ตรงไหน อย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างหมายเลข1อยู่ตรงไหน แต่ตอนนี้เราไม่ได้ตั้งนะครับ เราตั้งไว้เฉพาะตัวชุดแม่ข่ายอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานะ มอนิเตอร์รวม แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมข้ามก่อนเนาะ ก็กลับมาที่เดิมนะครับ ประโยชน์ของเครื่องตรงนี้นะครับ มาพูดถึงประโยชน์ก่อนนะครับ การใช้งานก็คือ เราไม่จำเป็นต้อง ปิดตรงนี้นะครับ อันนี้ยังมีการ stream อยู่นะครับ จะขึ้นคำว่า stream สังเกตว่า จะมีสัญญาณเสียงวิ่งอยู่ นั่นหมายความว่าเครื่องตรงนี้สามารถเปิดทิ้งไว้แล้วก็ ให้ทำงานอยู่นะครับ ซึ่งบางทีประชาชนชาวบ้านสมาชิก อยากเข้ามาฟังข่าวสารก็ยังสามารถที่จะเข้ามาฟังได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันออนไลน์อยู่นะครับ เหมือนเสมือนสถานีวิทยุนะครับ on air อยู่นะครับ ตอนนี้สมมติ ชาวบ้านอาจจะเมื่อเช้าไม่ว่างนะครับ อาจจะมาฟัง ซึ่ง ไม่ได้เป็นฟังสดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ สัญญาณเสียงที่ฟังณขณะนี้ก็คือเป็นสัญญาณเสียงที่เล่นณขณะนั้นนะครับ หมายว่าเล่นจากไฟล์คอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้น เราอาจจะ apply นิดนึงก็คือ มีการบันทึกเสียงสมมตินะฮะ มีการบันทึกเสียงข่าวสาร สมมติอ่านข่าวสารยาวความยาวสัก 5 นาทีเนี่ย เราก็อ่านแล้วก็บันทึกไว้ บันทึกเสร็จเราก็เอามาเปิด แล้วก็ให้มันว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 นอยู่นะครับ ซึ่งเครื่องตรงนี้ก็ เสมือนสถานีวิทยุนะครับ ก็คือจะเล่นตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ใครจะมาสะดวกมาฟังตอนไหนก็มาฟังได้นะครับ ส่วนเสียงที่เราต้องการออกสด หมายความว่าเราอยากให้ชาวบ้านฟัง 8 โมงเช้า เที่ยงวัน 5 โมงเย็นนะครับ ก็กดปุ่ม นะครับ Hot Zone นะครับ เพื่อให้เสียงไปออกที่ลำโพงตามเวลาที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือเสียงที่ออกลำโพงนะครับ ส่วนไอ้ปุ่ม on air นี่คือเสียงที่อยู่ใน ออนไลน์นะครับ ซึ่งมาฟังตอนไหนก็ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ ผ่าน คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่อยู่นอกพื้นที่นะครับ หรือไม่มีเวลาฟังก็สามารถที่ ยังมาฟังข่าวสารที่เรา เปิดไว้อยู่นะครับ อันนี้สามารถเอาไปประยุกต์ได้นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ